สวัสดีจ้า ยายเพ็ญพามาชมสวน เอิ้นสวนอีหยังล่ะ <laughs> คิดบ่ออก <laughs> พี่น้องมาเบิ่งบักแข้งขม โอ้ย พุ้นน่ะ ทั้งหน่วยเขียว ทั้งหน่วยเขียว หน่วยสุก หน่วยเหลือง หน่วยนี่มีเบิดพุ้นน่ะ ทั้งเป็นใหม่พี่น้อง ผู้เขาเจ้ามักเขาเจ้าก็กินแซ่บแซ่บ ขมอันอื่นยายเพ็ญกินได้เบิด บักแข้งขมยายเพ็ญลองเบิ่งแล้ว บ่ได้พี่น้อง <laughs> อันแนวอื่นขมๆ มันกินได้เบิดพี่น้อง แต่บักแข้งขมนี่กินบ่ได้ จักเป็นอีหยัง ทดลองเบิ่งแล้ว ยำเข้าไปแล้วว่าสิอื่นบ่ลงพี่น้อง อู้ พุ้นน่ะ ดกเฮ็ดกากสากอยู่ อู้ ผู้ใดมักคือสิแซ่บเนาะนี่เนาะ อู้ พุ้นน่ะ ต้นดอกแค ต้นกล้วย ต้นบักบวบ มีเบิดพี่น้อง พุ้นน่ะ ต้นตาลก็มีพี่น้อง ต้นตาลพุ้นน่ะ เครือบักบวบลาวเต็มอยู่ บักฮุ่งก็เต็มต้นอยู่ เอ้า มันสุกหน่วยนั่นคือบ่เอาลง โอ้ ต้นบักพริกกับต้นบักเขือนี่มีแต่ป่าหญ้าเลยเนาะ พุ้นน่ะ ปลูกผักสวนครัว แต่มันสวนใหญ่ พี่น้อง บักบวบลาวกำลังเป็นหมากเป็นดอก เออ บักฮุ่งสุกก็มี สุกก็มี โอ้ กระท่อมในสวน โอ้ ลาวสิกล้าปลูกอีหยังนี่นะพี่น้อง เขาเอิ้นอีหยังก่อนล่ะ พุ้นน่ะ มีเบิด อันนี้ต้นสะตอบ่หือนี่ ต้นใหญ่ๆ นี่ ลาวสิเอามาปลูกไว้ตลอดพี่น้อง ต้นกล้วย ต้นพุ้นน่ะ บักแข้งบักอืออีหยังมีเบิดพี่น้อง สวน เขาเจ้าเอิ้นอีหยังก่อนล่ะหือ อันนี้ก็สระปลาลาวพี่น้องนะ เขาเจ้าเอิ้นอีหยังก่อนล่ะหือ ไร่นาสวนผสมบ่ เออ แม่น ไร่นาสวนผสมพี่น้อง ลาวเฮ็ด ยายเพ็ญก็มาถ่ายแบบธรรมชาติธรรมชาติให้เบิ่ง แล้วก็ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเกษตรนำ เฮ็ดเกษตร อ๋อ เครือบักบวบเครือนี่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ เครือบักใหญ่ เป็นดอก ดอกกระสอบบักใหญ่ ลาวเก็บไปขายหลายเที่ยวแล้วพี่น้อง มันหมาก มันแต่หน่วยใหญ่ๆ ทุกข่อยนี่แหละซื้อกิน <laughs> เอ้ย พี่น้อง โคกหนองนาบ่ บุกรุก บุกรุก โอ๊ย ตาย เหยียบอีหยัง โอ้ หน่วยนี่ อยู่ไสล่ะ หน่วยบักใหญ่หนึ่งเทิงหลังคา อู้ ลาวกล้าเบี้ยอิหยัง โอ๊ย เตะ <laughs> เลยสิล้ม เออ สงสัยลาวเก็บมื้อเช้านี่พี่น้อง เห็นฮอยเก็บใหม่ๆ อยู่ ลาวเก็บออกมื้อเช้านี่ บักบวบ มันก็เลยเหลือแต่ลูกเล็กๆ แซ่บๆ หอมๆ นี่จ้า บักบวบ นี่น่ะ ยายเพ็ญอยากกินดอกมันนี่ อ่อมใส่ดูกหมูแซ่บๆ พี่น้อง นี่ดอกมันนี่ แต่ว่าคันเฮาเก็บไปแล้วมันบ่ได้กินหมาก เก็บดอกมันไปกินแล้วมันบ่ได้กินหมาก โอ้ย สวนลาว คักคักแท้ ต้นบักฮุ่ง โอ้ ต้นนั้นแฮงดกคัก นั่นบักฮุ่งต้นนั้น บักฮุ่งสายซ้ำพุ้นนะ สายหนึ่งมีสามหน่วยก็มี สี่หน่วยก็มีพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะต้นแค โอ้ สวนลาวยายเพ็ญบ่ได้ย่างอ้อมเด้นี่พี่น้องเอ้ย บักฮุ่งกับต้นใดก็ดกคู่ต้น กระถางนี่เราทำการกล้าต้นหอมพี่น้องนะ ยายเพ็ญก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ บ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง ต้นพริก ต้นพริก บักพริกลาวใหญ่นำก็บ่ทันพี่น้อง คนซื้อดีดี นี่ต้นปาล์มติ มีว่ากูต้นพี่น้อง บักฮุ่งก็ดกกูต้น โอ้ กล้วยลาวก็บ่มีหมาก พี่น้อง บักพริกก็เขียว หน่วยสุกก็มี หน่วยเหิมก็มี มีทุกรูปแบบ อู้ ต้นแคต้นนี่แหม ยอดคือใหญ่งามแท้นี่พี่น้อง ต้นบักใหญ่สูง แต่ว่ายอดงาม พี่น้องมาถ่ายสวน อู้ สวนกล้วย สวนกล้วย อ้าว แต่กล้วยทำไมไม่มีหมาก อันนี้สวนกล้วย อู้ พุ้นน่ะต้น ใส่ละ บุกเข้าป่าเข้าดงมาแล้ว บาดที่นี่มันตายเสร็จ ตก ย่างบ่ดีตกลงสาน้ำกิ่งคลอกคลอกได้นี่ อึ๊บ ต้น อู้ หลายโพดพี่น้อง ยายเพ็ญย่างไปบ่ทั่วถึงดอก ต้นผักขา ต้นอิหยังลาวอยู่ทางพุ้น ต้นบักตาโกก็มี สาลาวเลี้ยงปลานำพี่น้อง นะ อู้ ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ อยู่เด้อ เดี๋ยวนี้แฮงบ่ลงเม็ด อู้ ต้นบักตาลพี่น้อง ต้นบักตาล ลาวก็เฮ็ดกระท่อมไว้ในกลางสวน พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะเอานี่ไปห้อยไกล
พี่น้อง เอาส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้า อู้ย กำลังสิค่ำพุ้นน่ะ มืดก็มืด พุ้นน่ะ เจ้าของลาวฟ้าวไปเกือไก่แล้วพี่น้อง เข้าไปในป่าล่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้า สวัสดีจ้า